สวัสดีค่ะ สวัสดีซีเฟนช่องทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคือเก่านะคะ คลิปนี้พบพ้อกันในคลิปหวยรายวันเด็ดๆอีกแล้วน้องชม จะปล่อยสูตรลาวพัฒนาหลักฮานอย เป็นของงวดวันศุกร์นะคะศุกร์ที่ 25 ตุลา67น้องชม ผู้ใดเข้ามาแล้วมักชอบตัวเลขของช่องแพรพารวยก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยเด้อค่ะเด้อเพื่อที่จะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทั้งช่องได้นำเสนอนะคะ ในคลิปนี้จะเสนอสูตรของพ่อโพชัย และก็สูตรแม่ริมโขงให้ได้พิจารณานำชม สูตรแม่ริมโขงงวดล่าสุดที่จัดให้นะคะ คืองวดวันจันทร์นำชม ลาวพัฒนาแตกตัวเน้นตรงๆเน้นๆเลยนะคะ เลขที่ออก คือ54นำชมเป็นชุดเลข6ตัวเนาะนำชม2ตัวล่างนะคะ ยินดีกับคนที่ได้โชคได้มาหลายๆเลยค่ะเด้อ สำหรับสูตรแม่ริมโขงนะคะ เดินดี อีหลีนะผู้ชมแล้วก็สูตรพ่อโพชัยเฮานะคะ ที่ให้วันจันทร์แตกบนแตกล่างนะผู้ชม คือ ที่เพิ่นเน้นให้9889กับ เลข2992ตัวนี้นะคะรับทรัพย์เนาะงวดที่ผ่านมา เลขพอเฮาเฉียดฉิวแต้มเดียวน้ำชมสำหรับชุด6ตัวเลขออก1881ตัวนี้นะคะพอเฮาจัดให้80น้ำชม แต่ว่าห้าน้อยที่พอเฮาเน้นให้บอกว่าฟันไปที่น้อยปกตินะคะ แตกเน้นๆเลยน้ำชมยินดีกับคนที่ได้โชคได้มานะคะลาวพัฒนาเฉียดฉิวแต้มเดียวเทิงบนเทิงล่างนะคะ จัดให้36เลขออก362นะคะ งวดนี้ลุ้นต่อเลยน้ำชมสูตรพอเฮาเดินดีอีหลีนะคะน้ำชม บ่ผิดหวังนะคะบ่ได้น้อยก็ได้หลายนะคะ งวดนี้ สูตรแม่ริมโขงได้คัดชุดเต็มออกมาให้ได้พิจารณาคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ในงวดนี้นะคะที่จัดให้เลขวิ่งเลขแลน มี5กับ4ฟันจับคู่ให้ชุดเต็มเน้นๆเลยมื้อนี้ มี49 04 41 48 46 45 51 53 09 42แล้วก็57นะคะเน้นให้ น้อยๆอีกคือเก่า5ชุดหางมี04 41 48 51แล้วก็57ท่านผู้ชมชุด3ตัวคัดให้3ชุด3หาง คือ409 804แล้วก็541นะคะมักชอบสูตรแม่ริมโขงแคปหน้าจอไว้พิจารณาได้เลยเด้อค่ะเด้อ เป็นสูตรที่เดินดีนะคะฟันไปที่3น้อยพิเศษปกติแล้วก็ VIP ท่านผู้ชม ที่เน้นหนักคือลาวพัฒนานะคะ มักชอบกับพิจารณาเอาน้ำชมแนวทางก็คือแนวทางนะคะในคลิปนี้มีสูตรของพ่อโพธิ์ชัยให้ได้พิจารณาอีกคือเก่าน้ำชมจะได้เป็นแนวทางตัวใดแบบใดซีเฟนช่องไปติดตามรับชมรับฟังจากปากของพ่อเฮาให้พ่อเฮา confirm ให้พร้อมๆกันได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีน้อง
ค่ะโอ้ <laughs> ค่ะ พ่อโพธิ์ชัยเฮาเนาะค่ะโอ้ยงวดที่ผ่านมาลาวพัฒนา ผิดหวังไปนะพ่อเนาะลาวพัฒนาเนาะ บ่เป็นหยังนะคะตัวเลขก็มีเขาแน่หลุดแน่เนาะค่ะหลังจากที่เลขพ่อเฮาเขารั่วหลายงวดแล้วเนาะค่ะถ้าผู้ใดได้ตามแต่แรกๆนะพ่อก็คงจะได้โชคได้มาหลายงวดเนาะค่ะแต่หลังๆมานี่นะคะคนเริ่มเชื่อแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่เขารั่วก็ธรรมดาตัวเลขก็มีเขาแน่หลุดแน่เนาะพ่อเป็นไปบ่ได้ดอก
งวดแต่
ที่สิเขาทุกงวดเนาะ
งวดแต่มันก็ลด00นั่นดิ
ค่ะ
มันก็ยังมาเข้าเด้เนาะ
แม่นมันจะ
ปะ
สลับแน่ 3-4 งวดเนาะพ่อ
1 3บอกล้วนตรงบา
ค่ะมันก็บาแน่ธรรมดาล่ะลาวฮานอยเมื่อวาน ฮานอยกะเข้าโตเน้นจังๆพ่อได้แก้เนาะพ่อเนาะ ลาวบ่มาแต่ฮานอยปังคือเก่าน้ำชมเต็มเต็มเลยเนาะเมื่อวาน1441ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ แตกเต็ม
ซื้อแต่ปุ๊บ เว็บอื่นก็บ่อยากซื้อมันหลายเว็บ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ปกติอย่างเดียวพอเฮาบอกว่าให้เน้นปกติมาอีหลีเนาะค่ะท่านผู้ชมลาวพัฒนาหลุดแต่ว่าฮานอยผู้ใดเสือพอเฮาเมื่อวานนี้ยินดีนำเนาะค่ะเกือบ3ตัวแตกเมื่อวานเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าผู้ใดพอเฮาผิดแต่เลข7ตัวเดียวเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าเลข2ตัวเต็มๆเนาะค่ะมื้อนี้พอเฮาบอกว่าลุ้นต่อเนาะค่ะ แนวทางของพ่อเฮาเดินดีอีหลีนะคะสำหรับฟันไปที่ลาวพัฒนาถาฮานอยเน้นเฉพาะปกติคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
งวดนี้เป็นของงวดวันศุกร์เนาะค่ะศุกร์ที่25 ตุลาค่ะงวดนี้พ่อเฮาเป็นได้พ่อจัดไว้แล้วเนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
อ้าว
ค่ะ ได้ตัวใดแน่เนาะค่ะพ่อ
93 ครับอ้าว เริ่มเลย
ค่ะ
93
ค่ะ
หนัก 69
93แล้วก็69ค่ะพ่อ
9
ค่ะ
36
แล้วก็36ค่ะพ่อ
91
แล้วก็มี91ค่ะพ่อ
ครับเลข3ตัวบ่หลายหางเลยเสี่ยวนี่
ค่ะ
47
อะไรนะพ่อ
047
047ค่ะพ่อ
อ้าวขั้นแยกเนาะเดี๋ยวพ่อแยกให้4
ค่ะ ค่ะก็มี04
47
แล้วก็มี47
70ถ้าแยกจ้ะ
และอีกชุดหนึ่งคือ70นะพ่ออันนี้พอเฮาแยกออกมาจาก ชุด3ตัวเนาะผู้ชมบางคนเพิ่นกะแยกบ่เป็นนะพ่อพอเฮาจัดให้แยกให้เนาะค่ะผู้ชม อ้าว
แยกให้โลดแยกให้โลดนะ
ค่ะโตเลขชุด3ตัวกับโตเดียวหางเดียวเน้นๆอีกแล้วเนาะค่ะพอเฮาบ่ให้หลายชุดเนาะค่ะ เลข2ตัวได้พ่อเน้นตัวใดแน่ม่วนนี่
อีก2ตัวเนาะอ้าว93
ฟันไปที่93ค่ะ
36
แล้วก็36ค่ะพ่อ
69
แล้วก็มี69ค่ะพ่อ
กับ04
อ๋ออีกตัวหนึ่งที่มักหลายๆคือ04นะคะ
แค่นั้นแหละ
ฟันให้
เห็นบอกงวดมันสิออก04 นั่น
ค่ะ
มันก็เป็นสูตรนี่แหละนางมันตกเข้ามาอีกเนาะ
อื
ตัวกันนะ
มค่ะ
4เนาะ04ตัวกันที่เด่นๆนี่หลีคือ9 3 6 9 3 6 3ชุด
ค่ะอ๋อ
ครับ
ดอกจันไว้เลยนะคะเด่นอีหลีที่พ่อห้ามักอีหลี3ชุด3หางข้างบนนี่นะคะที่ให้รอบแรกเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวอื่นก็คือเป็นตัวกันตัวกันมีสิทธิ์มาซ้ำกันเนาะพ่อ
ครับ
ที่ผ่านๆมาเนาะผู้ชมแต่ว่าตัวเน้นนี่ก็
จ้า
ผู้ใดมักก็พ่อเฮาก็จัดไปเลยนะคะพ่อเฮาเน้นฟันให้ตัวที่เพิ่นมักกว่าหมู่นะคะท่านผู้ชม สูตรนี้ก็คัดให้น้อยๆคือเก่าเนาะพ่อสำหรับลาวพัฒนา
ครับ ครับ
อันงวดนี้เป็นไดพ่อแนวทางสูตรเขาเป็นตาเขาดีคือเก่าบ่
ทราบความฝันนี่ บางงวดนี่ต้องเข้าอีกแหละครับบางหันมันก็พลาดแค่ตัวเดียวเท่านั้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พ่อก็6มันก็ออก62
ค่ะเฉียดแต้มเดียวเนาะพ่อหลุดแต้มเดียวเนาะงวดที่ผ่านมาเนาะ
ก็ 3362
ค่ะเนี่ยหลุดแต้มเดียวอีหลีนะคะ
36 มา 62 บาท
อืม ค่ะ
อุ้ยบอก กระเบื้องโลดนี่มันกับ โต6ตัวของพ่อนั่นพ่อให้19กับ17มันก็ออก18แม่นบ่ล่ะตัวของพ่อน่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่พ่อเน้นให้คือ80นะคะออก81เลข6ตัวเนาะลาวพัฒนาเนาะพ่อเนาะออก 8118นะคะ
กับ มันก็ออก18เนาะเบิ่งโลดแหละ
ค่ะ เฉียดแต้มเดียว
ดีไปหมด โอ้ย
<laughs>
มัน
หลุด
พ่อว่าก็น่าสนอยู่เนาะบ่น่าสิหยุดเนาะพ่อคือจังหนึ่งว่าคุณติดตาม
ค่ะ ค่ะ แอดมินก็ เว้าให้เข้าใจนะคะท่านผู้ชมมองหนีเลยนะคะเพราะว่าตัวเลขแนวทางทุกอาจารย์เป็นสูตรคำนวณนี่ธรรมดาตัวเลขก็มีเขาแน่หลุดแน่เป็นไปบ่ได้ที่สิเข้าคู่งวดเนาะพ่อเนาะ
บอกตัวไหนครับเนาะเพราะว่ามันคำนวณ
แม่น ค่ะ
คุณอยู่เวียงจันทน์ผู้บอกมันอยู่ จังหวัดอุบล
ค่ะ <laughs> แนวทางอันนี้ก็คือแนวทางเนาะค่ะพิจารณาเอาเพื่อจะแม่นเพื่อจะมาเพื่อจะมีดวงสมพงษ์กันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะขอบ
ขอทุกคนแก้มืองวดนี้ให้ได้และให้โชคอีก
ค่ะ ค่ะสาธุ
เรื่อยๆครับ
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ผมว่า คันว่าบ่ดีจังซั่นจังซี่พ่อก็เฮ็ดไปเรื่อยๆอยู่แล้วเฮ็ดไปตลอด
ค่ะ
เออ พ่อก็ซื้อไป
แม่น
กัน
ค่ะ
เออ
สาธุพ่อก็ขอให้พ่อเฮานะคะเฮ็ดสูตรให้มันเข้าดีเดินดีแบบนี้ตลอดนะพ่อแล้วก็ให้แฟนช่องได้โชคได้หมานกับพ่อเฮาคือเก่านะคะแนวทางพิจารณาเอานะคะ
ครับ เออที่ลงไปก็หวังว่าอยากให้ถูกเด้ครับ
ค่ะ
บ่อยากให้ถูกเนาะ
ค่ะ
ถ้ามันถูกสิลงไปเฮ็ดหยัง
ค่ะแม่นความเจ้าพ่อพอเฮาเลขเพิ่นเข้าดีเดินดีถ้าหลุดนวดงวดหนึ่งใจเพิ่นอยากออกก็ท่านผู้ชมกะบอกเป็นแรงใจให้พ่อเฮานะคะ ทางกะเขาแน่หลุดแน่แอดมินเฮาก็เข้าใจนะคะงวดนี้ขอให้ได้ขอให้มาขอให้มีดวงสมพงษ์กันคือเก่าค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อพ่อเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้พ่อได้โชคได้มันคือเก่าค่ะพ่อสวัสดีค่ะ